ใครไม่ปรบมือสาธุคืนนี้ขอให้ขี้ไหลขี้แตกขี้แตน มือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีแล้วก็ตีไม่ถูกอ่ะ ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมละหัวปูมันไม่มี สีที่ได้นี้สีที่ได้ไปตามไอ้คนเมื่อกี้เราพูดสลับกัน <laughs> สีนี้เป็นสีที่ บริสุทธิ์ สีอะไรเอ่ย เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกทองกวาว เชิญ หน่วยสีขาว จะหา
ผสมหมู่สีขาว
หาอะไรฮะหาอะไร อะไรหายฮะ ขอเชิญหน่วยสีขาว ออกมาแสดงเอ่ยมีนิทานนมนานกาเลปูนาคาเกตัวใหญ่ถ้าไม่มี เอามือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไง เอาไม้ไล่ตีเอ้าตีแล้วก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูไม่ม
เข้าแถวเคารพประธานก่อนค่ะเข้าแถวเคารพประธานก่อนค่ะคุณครูขา
ี
สีขาวทั้งหมดแถวตรง
ดีมาก
เริ่มแสดงได้ค่ะ
อันเนี้ยนะจริงๆนะจากใจเลยไม่ต้องใส่เสื้อข้างในก็ได้กระโจมอกอ่ะ อยากดูของแปลก
เริ่มแสดงได้ค่ะ
นะ พร้อมเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ
เอาเลย แสดงในท้องเรื่อง
ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะให้ทายชื่อเรื่องเออมีรางวัลให้อีกเมื่อกี้ทายไม่ถูกรอบนะ คราวนี้ดูคุณครูแสดงนี่จะเรื่องอะไร มีหน้ามีครูหายไปนะวันนี้ หายไปซื้อหมวกคุณผมทุกอย่างยี่สิบบาทเนี่ย เออเออ เออ อ้าวไม่ว่ายน้ำเหรอ เอาอย่างเขาบอกเอาแล้วไง เอาใหม่ด้วย เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ตกลงจะไปข้างเดียวกันหรือจะมาจ้าเอง ดูว่าสะพานชมกัน อ่า ดังพอไหม โอ้โห มีท่าหมุนเนี่ย เออ มีบางคนตีกันเชียงด้วยอ่ะ อ่ะ โอ้ ช่า มอบหัวใจทุกคืนทุกวัน รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ บอมกี่คนไว้น้ำขับคองคอง ขับคองน้ำนองใจ รักมันปากรักไว้น้ำมาด้วยความเต็มใจ นำความรักมาให้ใจด้วยความหวังดี ฝั่งกันโนนบ้านพี่ฝั่งกันนี้เออ เมตตาว่ายน้ำมาหากินทุกที มามาสิบอกรักกันรักกัน ชะ อ้าว อ้าว
อ่ะลูกเสือไอ้ลูกเสือคิดว่ากระชับปรบมือตามจังหวะลูกปรบมือตามจังหวะ
ตบมือช่วยตบมือตบมือให้จังหวะด้วย ที่ตอนไว้มากับคอ
ร้องได้ร้องเลย
ขับของน้ำใจ รักมันปากรักไว้น้ำมาด้วยความเต็มใจ
ตบมือตามจังหวะลูก
ใจด้วยความหวังดี ฝั่งกันโนนบ้านพี่ฝั่งกันนี้ ว่ายน้ำมาหาพี่สักทีมามามาสิขับของรักกันรักกันเออ เออเออ ขับของรักกันรักกัน แน่ เอาให้คุ้มเลยแต่งตัวแล้วก็ แกงน้ำโต ข้างหลังนั้นดูคู่หน้าไว้นะคู่หน้าเขาเป็นตัวอย่างถ้าเต้นไม่ได้ให้ดูคู่นั้น เก่งรีไว้สุดใจน้องอาย ละน้อง จบไหมจบขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณครูด้วยนี่ อ่า ช่วงบ่ายครูไม่เห็นคุณครูเลยหายหมดเลย
เข้าแถวค่ะ เข้าแถวค่ะเข้าแถวค่ะเข้าแถวค่ะ
มาข้างหน้าค่ะ
สีขาวตรง
คุณครูกับหลังหันค่ะคุณครูกับหลังหันอ้าวใครจะกล่าวคำชมเชยให้กับคุณครู
ใครจะกล่าวคำชมเชยคุณครูเร็ว เร็วตัวแทนมาหนึ่งคน
ตัวแทนมาเร็ว
วิ่งมา
ออกมาวิ่งออกมาสิ
วิ่ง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 มา
ไปตรงโน้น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 
มาแล้วพอแล้วลูก
ไปทำไมกันที่ประธาน
มาไม่ทำความเคารพไงจ๊ะถูกต้องแล้ว
มาจนประธานตกใจอ่ะ
พี่น้องลูกเสือยุวกาชาดโปรดลุกขึ้น
บดยืนขึ้น
ยืนขึ้น
เอาลุกยืน ใครอย่าแอบอยู่ข้างเห็นนั่นน่ะ
แล้วกล่าวคำชมเชย
ใครไม่ยืน
ตามข้าพเจ้าสามครั้ง ด้วยคำว่า
ก้าวเท้าซ้ายออกไปเอามือกำที่หัวใจ
เท่ระเบิดเลยนะเว้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเว้ย
เดี๋ยว
โอ้ยพอบอกแล้วเว้ยแล้วมันมาก่อนเลยนับก่อนดิใจเย็นๆ
หนึ่งสองสามเท่ระเบิดเลยนะเว้ย
ระเบิดเลย เทระเบิดเลยละเว้ย เทระเบิดเลยละเว้ย
นี่จะคว้างระเบิดเลยละเว้ย เตรียมรับคำชมเชยค่ะ พร้อม หนึ่ง สองสาม
มันสุดอยู่แล้ว
มันสุดอยู่แล้วปรบมือ ที่จริงอะไม่ต้องเปลี่ยนชุดเราเป็นแดนเซอร์อยู่แถวนี้แหละ
เอามีรางวัลเอาไหม
รางวัลจากผอด้วยนี่แน
มีรางวัล่
นี่แน่
นี่ นี่ นี่
เซอร์ไพรส์ได้ใจผอจริงๆตัวแทนรับเร็วตัวแทนตัวแทนค่ะ ช่างภาพช่างภาพเร็ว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 
เอาบังกล้องอีก
นี่ นี่ไม่รู้มุมกล้องซะอีกแล้ว
เออ
อ้าวทั้งหมดนั่งลง เชิญเลยค่ะ มีหน้าตอนบ่ายนี้ไม่เห็นเลยหายกันหมดเลยแอบไปซ้อม
ปรบมือให้คุณครูด้วยค่ะปรบมือดังๆ